สร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้าน
เพื่อเนรมิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวคุณเองและคนอื่น
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการเกมเนรมิต
เกมเนรมิต สัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ชมการสร้างจริงๆเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องของการคิดระหว่างคู่ของคุณโจอี้บอยกับคุณโต้งบูดาเปสต์แล้วก็คุณสแตมกับอาจารย์ชนิน
ครับ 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 ใช่ฮะสนุกสนานมากๆแล้วเราได้มีการไปเลือกไปหาวัสดุอุปกรณ์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเราเป็นการสร้างแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะเห็นวิธีการว่าเอ๊ะเวลาจะลง
ครับ
ถังแซดถังบำบัดน้ำเสียต้องทำยังไงท่อต้องใหญ่ขนาดไหนปูกระเบื้องหรือว่าโอ้ยใช้
โอ้
ตัวของ smart board smart board ต้องทำอย่างไร
ชมไปด้วย
ต้องชมกันครับต้องชมกัน
ชมไปด้วยได้รับการแก้ปัญหาด้วยได้รับนวัตกรรมใหม่ๆด้วยรวมถึงความสนุก
ครับ ใช่ครับ
และเรื่องราวที่แขกรับเชิญของเราลงไปสร้างจริงๆดูซิว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ พี่ไปทีมไหน
แม่
<laughs> คือว่าพี่บ๊วยเนี่ยจริงๆอยากไปทีมของสแตมแล้วก็
อึดอัดอ่ะ
อาจารย์ชนินแต่ว่าทางทีมงานบอกว่าเอ้ยให้ไปของพี่โจโจอี้บอยแล้วก็คุณโต้งแล้วกัน
ครับ ครับ
จะได้ไปสร้างความคึกครื้น
ก็ดีผมจะได้กลับไปเขาดินไปหาเพื่อนผม
ใครครับใคร
ต้นตระกูลผมไงมีทั้งตัวโอ้เยอะแยะมากมายหลายๆตัวครับ
อ่า
เป็นต้นตระกูลของมนุษย์ครับ
<laughs> ครับผมก็ความสนุกนะฮะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแน่นอนอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับติดตามเพื่อที่จะหาคู่ที่11ด้วย
และแน่นอนนะครับกติกาเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับโจทย์จากทางรายการ เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ที่ใดก็ได้ในประเทศไทย โดยมีงบประมาณในการก่อสร้างทีมละ 500,000 บาท เกณฑ์ในการตัดสินได้แก่ 1. ฟอร์ม การก่อสร้างที่มีรูปลักษณ์และเอกลักษณ์ที่ลงตัว กลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อม 2. ฟังก์ชัน ประโยชน์ใช้สอยที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ 3. Inspiration แนวคิดและแรงบันดาลใจในการออกแบบสำหรับการให้คะแนนจะได้จากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน ท่านละ 10 คะแนน รวมเป็น 30 คะแนน และจากผู้ชมในห้องส่งอีก 70 ท่าน ท่านละ 1 คะแนน รวมเป็น 70 คะแนน คะแนนรวมทั้งสิ้น 100 คะแนน จากโจทย์การเนรมิตห้องน้ำเพื่อคนพิการ ทีมคุณโจอี้บอยและคุณโต้งบุดดาเบลส ก็เลือกสถานที่เนรมิตกันที่สวนสัตว์ดุสิตสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทย ด้วยสถิติมีผู้เข้ามาใช้บริการประมาณ 2,500,000 คนต่อปี จึงเป็นแรงบันดาลใจในการเนรมิตของเขาทั้งคู่ที่ต้องการให้ผู้พิการและทุกๆคนสามารถใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบายและเท่าเทียมกัน เมื่อถึงเวลาปรึกษากับสถาปนิก คุณโจอี้บอยและคุณโต้งก็บอกเล่าความต้องการในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก และอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องมีในห้องน้ำซึ่งเน้นในเรื่องของความหลากหลายของผู้ใช้งาน เพื่อให้ห้องน้ำเพื่อคนพิการนี้แข็งแรง ทนทาน และสวยงาม ทีมคุณโจอี้บอยกับคุณโต้งมาเลือกสินค้าด้วยตัวเอง ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการเลือกใช้วัสดุ และสุขภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับผู้พิการ พร้อมกับได้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ ทีมคุณโจอี้บอยกับคุณโต้งภายนอกเลือกใช้กระเบื้องหลังคาสไตล์กลมกลืนกับธรรมชาติ ภายในเลือกใช้กระเบื้องพื้นกันลื่น งบประมาณ 500,000 บาท ใช้หมดเกลี้ยงพอดีเลยแหละครับ ทางด้านทีมของคุณสแตมและอาจารย์ชนิน เลือกมาเนรมิตกันที่ศูนย์มูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ หรือบ้านสายรุ้ง ที่นี่มีน้องๆผู้พิการอยู่เป็นจำนวนมากครับ ห้องน้ำที่มีอยู่ก็ไม่เหมาะสมสำหรับผู้พิการ และไม่เพียงพอต่อการใช้งาน คุณสแตมและอาจารย์ธนิน จึงมีแรงบันดาลใจในการออกแบบ ทั้งคู่จึงเน้นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานให้ครอบคลุมเพื่อน้องๆผู้พิการมากที่สุดครับ แม้ว่าจะถูกจำกัดด้วยขนาดของพื้นที่ แต่ข้อดีคือ สะดวกต่อการเดินทางมาเข้าห้องน้ำของน้องๆ เพราะว่าติดกับลานกิจกรรมนั่นเองล่ะครับ โดยภายในแบ่งออกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ด้านนอกอาคารติดตั้งไม้ระแนง เพื่อกันแดดและเพื่อเพิ่มความสวยงามอีกด้วยครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็เดินทางมาเลือกสินค้าที่จำเป็นสำหรับการเนรมิตห้องน้ำทั้งกระเบื้องพื้นกันลื่น ระบบถังบำบัดน้ำเสียที่เหมาะสม และสุขภัณฑ์หญิงและชายที่เหมาะกับผู้พิการด้วยแหละครับ ห้องน้ำของทีมคุณสแตมและอาจารย์ชนิน ด้านนอกติดไม้ระแนงเพื่อกันแดด ด้านในเน้นในเรื่องของฟังก์ชันที่ครอบคลุมการใช้งานเพื่อผู้พิการครับ ส่วนงบประมาณก็ใช้ทั้งหมด 500,000 บาทเช่นกันครับ
ด้วยงบประมาณจำกัดนะครับ
ครับ
500,000 บาทในแต่ละทีมในการเนรมิตห้องน้ำเพื่อคนพิการ และทั้งสองทีมมีการแนมความละเอียดลงไปด้วยคือออกแบบแบบ Universal Design
โอ้ใช่เป็นการออกแบบนะ
Yes
สำหรับคนทุกกลุ่มเลยออกแบบอะไรนะฮะ
Universal Design
นี่ ต้องอย่าโอเคโอเคต้อง
Yeah, thank you very much. Thank you, teacher. See you again next week.
sit down please
Why?
<laughs> Universal Design นะเป็นการออกแบบสำหรับคนทุกกลุ่มทุกชนเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นคนชรา
ครับ
คนพิการเด็กๆ หรือว่าจะเป็นอย่างเราเนี่ยแหละ ก็สามารถที่จะใช้งานได้และนี่แหละคือการออกแบบแบบ Universal Design ครับ
และแน่นอนครับเราสองคนจะทำหน้าที่สังเกตการณ์
ครับ ฮะสังเกต
ผมตามไปของคุณโจยบอยแล้วก็คุณโต้งพุทธเปรสที่เขาดินวนาเขาดินแห่งแรกของประเทศไทย
ครับ ครับ
ผมชอบอะไรเก่าๆเพราะว่าหน้าผมเก่า
อ๋อ ครับ อื
จะเรียกอย่างว่าหน้าแก่ก็ได้ ผมไปทางนั้นละกัน
ส่วนผมไปทีมของคุณสแตมนะครับ แล้วก็อาจารย์ชนินครับสองคนนี้เนี่ยรู้หลักการในการออกแบบแน่นอน อาจารย์ชนินเป็นอาจารย์ที่อยู่ที่จุฬาสอนสถาปัตย์ส่วนสแตมนะฮะก็จบ
ครับ
ID มาที่สถาปัตย์เหมือนกันก็คือออกแบบอุตสาหกรรม
ครับ
ผมไปทีมนี้ครับ น่าจะสนุกครับไปที่บ้านสายรุ้งที่ปากเกร็ดครับ
ชมนะครับว่าทั้งสองทีมจะมีการสร้างที่สนุกสนานแค่ไหนกับเกมเนรมิตติดตามเลยครับ
ไป
เริ่มกันที่มูลนิธิคริสเตียนเพื่อเด็กพิการ หรือบ้านสายรุ้งของทีมคุณสแตมและอาจารย์ชนินกันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นงานในส่วนของการทำฐานรากและขึ้นโครงอาคาร พื้นที่รกร้างเต็มไปด้วยของเหลือใช้ เราก็ได้รับความร่วมมือจากน้องๆและอาสาสมัครในการขนย้ายสิ่งของต่างๆ ออกจากพื้นที่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเนรมิตครับ จากนั้นทีมช่างก็เริ่มในส่วนของการปรับหน้าดินขุดดินวางท่อสำหรับระบบบำบัดน้ำเสีย และเทคอนกรีตฐานราก รวมถึงการวางถังบำบัดน้ำเสีย ขั้นตอนในการติดตั้งถังบำบัดน้ำเสีย เริ่มจากขุดหลุมให้มีขนาดกว้างและยาวมากกว่าขนาดของถังประมาณ 15-20 เซนติเมตร เตรียมก้นหลุมด้วยทรายหยาบอัดแน่นประมาณ 5 เซนติเมตร และปรับให้เรียบ ลงเสาเข็มและเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กหนา 10 เซนติเมตร รอคอนกรีตเซ็ตตัวแล้วนำถังวางในหลุมจัดวางให้ได้ระดับและตรงตามกับแนวท่อ กลบอัดด้วยทรายหยาบและรดน้ำให้ทรายชุ่มรอบๆถังครั้งละประมาณ 50 เซนติเมตรสลับด้วยการเติมน้ำภายในถังครั้งละประมาณ 50 เซนติเมตร สุดท้ายติดตั้งฝาถังซึ่งสามารถตกแต่งฝาถังด้วยการปูวัสดุตกแต่งได้เช่นกระเบื้องเพื่อเพิ่มความสวยงาม ในส่วนของโครงสร้างผนังของอาคารทั้งคู่เลือกใช้อิฐมวลเบาที่สะดวกและรวดเร็วครับ ทางด้านสวนสัตว์ดุสิตของทีมคุณโจอีบอยกับคุณโต้งบุตเตอร์เบลสก็ก่อสร้างฐานรากและโครงสร้างอาคารรวมถึงก่อผนังของอาคารครับทีมงานช่างเริ่มเคลียร์พื้นที่ปรับระดับหน้าดินรวมถึงขุดหลุมเพื่อวางถังบำบัดน้ำเสียและทำคอนกรีตเสริมเหล็กที่ก้นหลุมก่อนที่จะวางถังบำบัดน้ำเสียรวมถึงทำโครงเหล็กสำหรับฐานรากเพื่อโครงสร้างอาคารและก่อผนังเสร็จเมื่อโครงสร้างอาคารและการก่อผนังเสร็จทีมช่างก็เร่งงานในส่วนของโครงสร้างผนังอาคารด้วยการฉาบปูนที่ผนังอิฐมวลเบา ด้านการวางถังบำบัดน้ำเสียเมื่อคอนกรีตเสริมเหล็กเซ็ตตัวได้ที่แล้วก็จัดวางลงก้นหลุมตามขั้นตอนโดยวันที่ 1 ทีมของคุณโจอี้บอยกับคุณโต้งบุตเตอร์เบลสจะเริ่มมุงหลังคากันก่อนครับ เมื่อมาถึงคุณโจอี้และคุณโต้งก็รีบมาตรวจงานกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับพี่อ้นสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับผม
อ้าวสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ โอ้ตอนนี้ก็คืบหน้าตามแผน
โอ้โห ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ย
ครับพี่
ครับผม ก็มีปัญหาอะไร ติดขัดไหมฮะตอนนี้
จริงๆ ระบบงานตอนนี้นะครับพี่ที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันจะมีพวกการทำโครงสร้างของอาคาร ประกอบไปด้วยระบบเสาเข็ม
ครับ
ทำคานก่อดิน
ครับ
เทพื้นนะครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็เริ่มก่อแล้วก็ฉาบผนังไปแล้ว เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูที่หน้างานเลย
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับพี่
รวมถึงคุณบ๊วยที่ตามมาทีหลังก็มาช่วยกันตรวจเช็คงานระบบบำบัดน้ำเสียและความแข็งแรงของโครงสร้างแหละครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ดูจากสภาพหน้างานแล้ว
แหมเสียเวลาเดินชั่วโมงกว่าๆพื้นที่ที่คุณสร้างมันดูกว้างขวางมากเลยคุณจะถามทำไมก็เดินแป๊บนึงก็ถึงแล้ว คุณเรียกผมก็ได้คุณไม่เรื่องแหมผมเข้าใจทั้งหมดทั้งมวลแล้วคุณผู้ชมครับบางทีอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันดูเล็กแต่จริงๆแล้วที่เราลงทุนเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วก็วัสดุต่างๆเพราะว่าคนมันใช้ต่อปีระดับ2,500,000 คนมันต้องใช้ของดีจริงๆคุณโดนต่อครับเชิญครับ
ครับ ก็จริงๆเรื่องงานวันนี้พี่
คุณไม่ต้องพูดจริงๆนะครับคือเราจะไม่มีหลอกคุณผู้ชมอยู่แล้วนี่นะครับ
ครับ
นี่คืออะไรครับ
ห้องแรกไหม
ในวันนี้เราจะทำ หลังคา
อ๋อวันนี้จะมุงหลังคา
ก็คือวันนี้จริงๆเอาที่พี่โต้งกับพี่โจอี้ออกแบบ
จริงๆก็ต้องรับลงพูดจริงหมดทุกอย่าง ไม่ตามเคยเห็นตามออกทีวีป่ะไม่ได้พูดจริงๆจริงๆก็พูดเรื่องจริงยังไม่ต้องพูดหรอกจริงๆต่อครับคุณอ้วน
โอเคครับ วันนี้เราจะทำโครงหลังคาครับพี่โจอี้กับพี่โต้งออกแบบมาแล้วคือเป็นจั่วซ้อนกันสองด้านนะครับแล้วก็จะมีตัวโป่ง
ทำไมต้องซ้อนกันนะคุณ
ที่ซ้อนกันสองด้านเพราะว่ามีชั้นหนึ่งสำหรับหลังคาห้องนี้และอีกชั้นหนึ่งสำหรับญาติที่พาเข็นเข้ามาจะได้นั่งหลบร้อนนั่งชิวๆแป๊บหนึ่ง ดีไซน์ไว้แล้ว
คุณนี่คิดถึงคนอื่นเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
หน้าตาไม่น่าคิดถึงใครเนี่ย
ครับผม
แล้วก็จากที่ดูข้อมูลแล้วพี่ก็คือตัวหลังคาตัวนี้มุงไม่ยากพี่แป๊บเดียวก็เสร็จ
กระเบื้องเลยไหมกระเบื้อง
เดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวผมปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเริ่มงานกระเบื้องภายในกันดีกว่า
อ๋อเจอพรุ่งนี้
ทันไหมเอาจริงคุณอ้นทันไหม
ทันครับพี่ทันครับ
มีอะไรบ้างที่อ้นทำมาเนี่ยไม่ได้ครับ
ถ้ามันชื่อว่าเกมเนรมิตก็คงไม่มี
โอ้โหเฮ้ยกลางคืนเขาให้ทำไหมกลางคืน
หล่อมาก
คือเขาให้ทำได้ถึงประมาณ2 ทุ่ม
เขาปล่อยเสือปล่อยกวางออกมาแล้วนะ
โอ้มีข้อจำกัด บ้าไปถึงก็เสือมาก็อยู่ในตู้เย็นนั่นแหละ <laughs> อยู่ในกล่อง
ครับผมเรามาดูเขามุงหลังคาดีกว่า
หลังจากที่ขึ้นโครงสร้างหลังคาแล้วก็ยึดแปกับโครงหลังคาด้วยตะปูเกลียวเพื่อให้อาคารมีความเย็นสบายมากยิ่งขึ้นทีมงานของคุณโจยบอยและคุณโต้งจึงเลือกใช้แผ่นสะท้อนความร้อนปูทับบนแปก่อนที่จะมุงกระเบื้องหลังคาซึ่งจะทำหน้าที่สะท้อนความร้อนก่อนเข้าสู่ตัวอาคารได้สูงถึง 95% เลยทีเดียวโดยไม่กักเก็บความร้อนไว้ในตัวเพื่อคายออกมาภายหลังอีกด้วยแหละครับสำหรับการมุงหลังคาในแถวแรกจะต้องยึดกระเบื้องทุกแผ่นติดกับแปด้วยตะปูเกลียวและกระเบื้องแผ่นริมทั้งสองข้างจะต้องยืดเลยจากไม้บัวปั้นลมข้างละ2 เซนติเมตรส่วนในแถวถัดไปวางในระยะกึ่งกลางของแผ่นแรกสลับต่อไปเรื่อยๆจนถึงด้านบนครับไปดูกันที่ไซต์งานของทีมคุณสแตมและอาจารย์ชนินกันบ้างแหละครับ
พื้นตรงนี้เนี่ย
ท็อป
มันจะอยู่ด้านนี้
ทั้งแมน
ข้างหน้าครับ
ครับ
มาแล้วครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
มา
ครับ
ครับ
เร็วใช่ไหมล่ะเนี่ยยัง
อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้คือต้องบอกอาจารย์อะ
ครับ
ว่าเสร็จไม่ทันการนะ อย่างที่เราคุยไว้ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเสร็จแล้วผนัง
อ๋อ อ่าฮะครับ
ทั้งหมด ใช่ไหมฮะแล้วก็หลังคาแต่ยังไม่เสร็จเลยอาจารย์ทำยังไงดีฮะ
ช่างเร่งได้ไหมครับ
วันนี้เนี่ยหลังคาผมเนี่ยเสร็จแน่ๆพร้อมทั้ง ผนังก่อเสร็จครับแผนงานของผมพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มในการฉาบ ทั้งนอกทั้งใน พร้อมทั้งจะเริ่มปรับพื้นที่ละ
ถามช่างเม่นว่าไอ้ระแนงเนี่ยเราตีติดกับผนังเลยป่ะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
มันเว้นใช่ไหมครับ
ไม่
ก็คือเนี่ยครับจากผนังเนี่ย
เอาละ
ออกมา50 เซน
นั่นแหละ
เอาละ
50 เซนครับ
อ๋อเดี๋ยวเราต้องเสียบแล้วเทพื้นยื่นออกมาด้วย
ใช่ครับจะมีพื้นยื่นคือออกมา 50 เซนเพื่อว่าจะเป็นช่อง
เดี๋ยวเราจะ
ของระแนง
อ๋อ เอาละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคอยดูกันครับว่าจะเป็นยังไงจะเสร็จตามตารางที่เขาวางกันไว้หรือเปล่าโอเควันนี้งั้นเต็มที่นะครับ
มากเม่นครับ
ครับผม
ครับดีครับ
ขอสู้ๆ
ขอบคุณครับ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามการเนรมิตห้องน้ำเพื่อคนพิการกันต่อ ห้ามพลาดครับ